มาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้วันศุกร์แล้วจะได้พักผ่อนแล้วแต่วันนี้ต้องเรียนก่อนนะคะเมื่อวานเรียนสระอะไรนะคุณครูถามทุกวันเลยทบทวนนิดนึงค่ะเมื่อวานเราเรียนสระอะไรคะสระเอือเออืออจำได้นะสระเอือสระเอือจำได้แล้วพร้อมจะเรียนแล้วค่ะคุณครูหนูพร้อมแล้วหนูพร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะดังนั้นคุณครูไปทบทวนสระเอือก่อนนะจำได้นะคะมามามาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเรียนสระเอือกันวันนี้มาทบทวนคำที่ผสมด้วยสระเอือพร้อมแล้วสระเอือ มาเลยค่ะ สระเอือเข้ามาเลยค่ะ มาแล้วสระเอือคำที่หนึ่งคำที่หนึ่งสะกดก่อนสะกดตามคุณครูนะคะรอเอือเรือ บอไอใบ เรือใบ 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 ได้แล้วนะได้นะคะถ้าได้คุณครูส่งเรือใบไปแล้วนะอ้าวไปได้เรือใบไปได้ ไปแล้วเรือใบคำที่สองคำที่สองขึ้นมา คำที่สอง สะกดตามคุณครูก่อนคำที่สองสะกดตามคุณครูก่อนสอเอือเสือดออำดำเสือดำเสือดำเสือดำ ได้นะเสือดำ ไปได้เสือดำไปได้ต่อไปคำที่สาม อ้าวคำนี้สะกดค่ะมออะมะ ขอเอือเขือมะเขือมะเขือนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะมะเขือกินได้ไหมกินได้มะเขือมะเขือไปได้นะมะเขือเชิญค่ะต่อไปต่อไปมอเอาเมาเมาอีกแล้ววันก่อนเมายาวันนี้เมาอะไรรอเอือเรือเมาเรือมอเอาเมารอเอือเรือเมาเรือเมาเรือ จำได้นะคะไปได้แล้วนะเมาเรือไปได้ยัง เมาเรือไปได้นะไปได้ค่ะต่อไปคำต่อไปคำที่ห้าคำที่ห้าขึ้นมาค่ะ คำนี้สะกดก่อนสอเอือเสือดออุดุเสือดุ เสือดุอย่าเข้าใกล้นะเสือมันดุเสือดุ เสือดุได้นะคะ ได้นะไปได้ไปเลยเสือดุต่อไปข้อหกค่ะข้อหก คำนี้อ่านดีๆจำให้ได้นะอ่านสะกดตามคุณครูก่อนสอไอใส ไม้เอกใส่ สอเอือเสือ ไม้โทเสื้อ ใส่เสื้อ มีไม้เอกด้วยมีไม้โทด้วยสอไอใสไม้เอกใส่สอเอือเสือไม้โทเสื้อ ใส่เสื้อถ้าคำว่าเสื้อนักเรียนไม่ใส่ไม้โทจะกลายเป็นใส่เสือดังนั้นอย่าลืมใส่ไม้โทอ่านว่าใส่เสื้อแล้วคำว่าใส่สระไอไม้ม้วนใส่เสื้อ ใส่เสื้อนักเรียนใส่เสื้อหรือยังคะใส่แล้วใส่แล้วไปได้ไปใส่เสื้ออ่ะต่อไปคำนี้ คล้ายๆเมื่อกี้เลยแต่ไม่ใช่นะอ้าวสะกดตามคุณครูก่อนมออีมี สอเอือเสือ ไม้เอกเสืออันนี้เป็นไม้เอกอีกแล้วเมื่อกี้ไม้โทอันนี้ไม้เอกสอเอือเสือไม้เอกเสือมีเสือมีเสือ ถ้าใส่ไม้เอกคือเสือใส่ไม้โทเป็นเสื้อ ต้องจำให้ดีมออีมีสอเอือเสือไม้เอกเสือมีเสือมีเสือไปได้ไปแล้วมีเสือต่อไปคำที่แปด คำที่แปดคำนี้สะกดตามคุณครูก่อนชอเอือเชื่อ ไม้เอกเชื่อ ถออือถือ เชื่อถือ เชื่อถือชอเอือเชื่อไม้เอกเชื่อถออือถือเชื่อถือ เชื่อถือปหนึ่งเชื่อถือได้ไหมคะเชื่อถือได้ชอเอือเชื่อไม้เอกเชื่อถออือถือเชื่อถือเชื่อถือได้นะไปได้เชื่อถือคำต่อไปข้อเก้าคำต่อไปข้อเก้าคำนี้คำนี้สะกดก่อนสะกดตามคุณครูก่อนนอเอือเนื้อ ไม้โทเนื้อ วออัววัว เนื้อวัว เนื้อวัว เนื้อมีไม้อะไรคะข้างบนไม้โทเนื้อมีไม้โทนอเอือเนื้อไม้โทเนื้อ วออัววัวเนื้อวัวเนื้อวัวจำได้ไหมคะเนื้อวัวได้นะเนื้อวัวไปได้เนื้อวัวและคำสุดท้ายดูให้ดีจำให้ได้ดูให้ดีเอาคำสุดท้าย คำสุดท้ายดูให้ดีนะคะดูให้ดีเอาอ่านสะกดตามคุณครูผอเอือเผือ ไม้เอกเผื่อ ผอแอแผ ไม้เอกแผ่ เผื่อแผ่ สะกดอีกหนึ่งครั้งนะคะคำนี้สะกดอีกหนึ่งครั้งผอเอือเผือไม้เอกเผื่อ ผอแอแผไม้เอกแผ่ เผื่อแผ่ เผื่อแผ่ ใช้ไม้เอกสองเลยสองตัวเลยเผื่อแผ่นักเรียนต้องรู้จักเผื่อแผ่แบ่งปันผู้อื่นด้วยเผื่อแผ่ ได้ไหมคะเผื่อแผ่จำได้นะไม้เอกผอเอือเผื่อไม้เอกเผื่อผอแอแผ่ไม้เอกแผ่เผื่อแผ่ไปได้นะเผื่อแผ่ไปได้วันนี้มีไม้เอกไม้โทหลายคำเลยใช่ไหมคะใช้ไม้เอกไม้โทกันหลายคำเลยดังนั้นต้องจำให้ดีเราเริ่มเข้าสู่วรรณยุกต์แล้วนะไม้เอกไม้โทกันแล้วนะคะค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดนะต้องรู้จักใครยังไม่รู้จักไม้เอกบ้างเนี่ยไม้เอกเป็นยังไงไม้เอกไม้เอกเป็นขีดตรงๆใช่ไหมคะไม้เอกเป็นขีดตรงๆแบบนี้แล้วไม้โทล่ะคะไม้โทวงกลมลากมาแล้วก็ลากขึ้นไม้โท รู้จักนะไม้โทเรียบร้อยไม้โท อ่ารู้จักแล้วจำให้ดี ได้นะคะ เอาละทบทวนสระเอือแล้วแล้ววันนี้จะไปเรียนสระอะไรล่ะ วันนี้เรียนสระเออ สระเออเออคล้ายๆสระเอือเลยนะคะมันต่างกันตรงที่ดูให้ดีดูให้ดีอ่ะอันนี้สระเอือนะ เอา สระอือข้างบนออกไป นั่นเอาสระอือข้างบนออกไปกลายเป็นเออเออเหลือแต่ เอ กับอสระเออเหลือแต่ เอ กับอสระเออมี เอ กับอสระเออมี เอ กับอ เอ ข้างหน้าอข้างหลังเรียกสระเออ เออเอออย่างนั้นแหละเออใช่ไหมคะเออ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  สระเออเออไม่เออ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  สระเออนะคะจำได้ไหมสระเออพร้อมจะไปอ่านสระเออหรือยังรู้จักกันเบื้องต้นแล้วไปรู้จักให้ดีกว่านี้ว่าสระเออมันมียังไงบ้างมาเปิดหนังสือเลยค่ะเปิดสระเออบทที่สิบเก้าเปิดเลยสระเออบทที่สิบเก้าเปิดพร้อมกันค่ะ
เปิดมาบทที่สิบเก้านะคะบทที่สิบเก้าสระเออสระเออสระเออมีเอกับอ สระเออมีเอกับอนะคะจำได้แล้วไปอ่านกันต่อค่ะ รอบที่หนึ่งอ่านตามคุณครูนะคะ ละเมอ ฉันกับเธอ ละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้า พูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉัน พูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอ ละเมอตื่นมา เอาไปต่อกันรอบที่สองรอบที่สองมาอ่านพร้อมๆกันนะคะคุณครูจะไปแบบช้าๆนะคะ ละเมอ ฉันกับเธอละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้า พูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉัน พูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอ ละเมอตื่นมาอีกหนึ่งครั้งนะคะเอาแบบเร็วขึ้นนะ ละเมอ ฉันกับเธอละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้า พูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉัน พูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอ ละเมอตื่นมา เรียบร้อยแล้วอย่าลืมหัดอ่านเองด้วยนะคะ เปิดหน้าถัดไปเลย หน้าถัดไปค่ะอ่าวันนี้มีใครมาบ้างคะ คนนี้ใครเอ่ย จอโอ โจ มออามาลออีลี มาลี ลออูลู ลออูลู ลูลู มีโจ มีมาลี แล้วก็ลูลู ลูลูนี่คือตัวอะไรคะ หมาหรือว่าสุนัขใช่ไหมคะ เจ้าลูลู มาอ่านพร้อมกัน แต่รอบที่หนึ่งต้องอ่านตามคุณครูนะคะ เราไปแบบช้าๆค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ ทอเออเธอ เธอดีใจ มาลีมาเจอโจ เธอก็ดีใจ มอเออเมอ โจละเมอ โจมาเจอมาลี พอดี จอเออเจอ เจอดี โจกะมาลีเจอดี ดูซิเงาอะไร โจดูไปดูมา เขาเจอเงาลูลู อ่ามารอบที่สอง รอบที่สอง อ่านพร้อมๆกันเลย รอบที่สองอ่านพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ไปแบบช้าๆกัน ทอเออเธอ เธอดีใจ มาลีมาเจอโจ เธอก็ดีใจ มอเออเมอ โจละเมอ โจมาเจอมาลีพอดี จอเออเจอ เจอดี โจกะมาลีเจอดี ดูซิเงาอะไร โจดูไปดูมา เขาเจอเงาลูลู อีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบอ้าวมาอีกหนึ่งรอบอ่ะแต่คุณครูให้ดูคำนี้หน่อย คำนี้อ่านว่าก็กอไก่กับไม้ไต่คูนะคะ อ่านว่าก็ นักเรียนต้องจำนะคะ คำนี้อ่านว่าก็ กอไม้ไต่คูก็นะคะอ่ากอกับไม้ไต่คูง่ายๆเลยคำนี้อ่านว่าก็ อันนี้ต้องจำนะคะจำเลย อ่านว่าก็อ่ะพร้อมรอบที่สาม หนึ่ง สอง สาม ทอเออเธอ เธอดีใจ มาลีมาเจอโจ เธอก็ดีใจ มอเออเมอ โจละเมอ โจมาเจอมาลี พอดี จอเออเจอเจอดี โจกะมาลีเจอดี ดูซิเงาอะไร โจดูไปดูมาเขาเจอเงาลูลู เรียบร้อยหน้านี้แล้วต้องทำไมด้วยต้องอ่านเองด้วยนะคะนะอ่ะต่อไปมาหน้าถัดไปค่ะ หัดอ่านแล้วระบายสี เอามาดูคำกันก่อน สระอะไรแล้วนะสระเอกับออ่างคือสระเออเออไม่เออเออเออไม่เออเออสระเอออ้าวคำที่หนึ่งอ่านว่า เจอ เธอ ละเมอ เจอ เธอ ละเมอ เจอเธอละเมอ เจอนี่เจอพบเจอ เธอฉันกับเธอเธอกับฉันฉันเธอ ละเมอ นอนหลับแล้วละเมอลุกขึ้นมาละเมอเรียบร้อยนะ เจอเธอละเมอแล้วอย่าลืมระบายสีเองนะคะ อ้าวมาด้านล่างจิ๊กซอสระเออ เอาต่อไปจิ๊กซอสระเออเรามาอ่านกันก่อนอ่านแบบสะกดนะคะช้าๆก่อนรอบที่หนึ่งช้าๆรอบที่สองเร็วขึ้นนะอ่ะมา จอเออเจอ ทอเออเธอ มอเออเมอขอเออเขอพอเออเพอชอเออเชอ บอเออเบออเออเออฝอเออเฝอ รอเออเรออ่ะอีกรอบนึงเร็วขึ้นนะคะจอเออเจอทอเออเธอมอเออเมอขอเออเขอพอเออเพอชอเออเชอบอเออเบออเออเออฝอเออเฝอรอเออเรออ่านแล้วทำอะไรต่ออ่านแล้วเขียนค่ะ ระหว่างเขียนก็สะกดเบาๆไปด้วยเอามาคำที่หนึ่งจอเออเจอจอเออเจอ เจอใครนะ เจอเพื่อนเพื่อนจอเออเจอคำที่สอง ทอเออเธอ ต่อไป มอเออเมอ ขอเออเขอ ขอเออเขอ พอเออเพอ พอเออเพอชอเออเชอ ชอเออเชอ บอเออเบอ บอเออเบอ อเออเออ อเออเออ ฝอเออเฝอ ฝอเออเฝอ รอเออเรอ รอเออเรอ เขียนมาเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปิดหน้าถัดไปเลย อ่ามาหน้าถัดไปค่ะ อันนี้เราอ่านกันทุกวันเลย อ่านเป็นหรือยังโจทย์นี้ เอามาอ่านพร้อมๆกันค่ะ นำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันแล้วหัดอ่านอีกหนึ่งรอบ นำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันแล้วหัดอ่าน เรามาหัดอ่านกันก่อน ลออะละ มอเออเมอละเมอละเมอละเมอ นอนละเมอ นอนแล้วลุกขึ้นเดินละเมอ ต่อไปออำอำพอเออเพออำเพออำเภออำเภอนะคะอำเภอ เหมือนเราเราอยู่อำเภออะไรคะอำเภอเกาะยาว ต่อไป หออาหา จอเออเจอ หา เจอ หา เจอ หา เจอ หาจนเจอเลย ต่อไปตออัว ตัว ทอเออ เธอ ตัวเธอ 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 ตัวฉัน ตัวฉัน ตัวเธอ อ้าว ไหนลองอ่านอีกรอบ ละเมอ อำเภอ หา เจอ ตัวเธอ อ่านเสร็จแล้วก็ลงมือเขียนได้เลยค่ะ เขียนสวยๆ ละมือ ลออะละ มอเออ เมอ ละเมอ ต่อไป อำเภอ ออำ อำ พอเออ เพอ อำเภอ หาเจอ หออา หา จอเออ เจอ หา เจอ สุดท้าย ตัวเธอ ตออัว ตัว ทอเออ เธอ ตัวเธอ เขียนเรียบร้อยเอาเขียนให้เสร็จค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วมาต่อด้านล่างค่ะ ข้างล่างเขาให้ทำอะไร เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงใต้ภาพนะคะ เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงไปใต้ภาพนะคะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะ นักเรียนต้องดูก่อนว่ามันมีคำหลอกอยู่หรือเปล่า ดูยังไงว่าหลอกไม่หลอกนะ มาดูอันดับแรกนับก่อนว่ามีกี่คำคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ให้เติมกี่ข้อคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่คำและมีสี่ข้อแสดงว่าเท่ากันไหมคะ เท่ากัน เท่ากันแสดงว่าใช้ได้ทุกข้อนะ ไม่มีคำหลอกนะคะ ใช้ได้ทุกข้อ เวลาทำนักเรียนไม่จำเป็นต้องเรียงเป็นข้อนะคะ ทำข้อไหนก่อนก็ได้นะคะ ทำข้อที่เรามั่นใจก่อน แต่ถ้าเรามั่นใจตั้งแต่ข้อหนึ่งเลย เราก็เติมได้เลยค่ะ แต่ถ้าข้อไหนไม่มั่นใจข้ามไปก่อนนะคะะมาดูกันว่าเราจะทำกันยังไง อันดับแรกต้องอ่านก่อนค่ะ เอามาอ่านคำก่อน จอเออ เจอ ทอเออ เธอ เจอ เธอ เจอ เธอ ลออะละ มอเออ เมอ ละ เมอ ละ เมอ ออัมอัม พอเออเพอ อัมเพอ อัมเพอ หออาหา จอเออเจอ หา เจอ หา เจอ อันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูข้อไหนที่นักเรียนคิดว่ามั่นใจที่สุดเลย เอาเรามาทำข้อที่เรามั่นใจที่สุดก่อนดีกว่า เรามาหัดกันแบบนี้นะคะ อ่า ข้อไหนมั่นใจสุดนะ ข้อไหนง่ายสุด คุณครูว่าข้อนี้นะ หรือนักเรียนจะทำเองก็ได้นะคะ ไม่เรียงตามคุณครูก็ได้นะ ทำเองก่อนได้เลย หรือถ้าใครจะทำพร้อมๆกับคุณครูก็ได้อะคุณครูดูแล้วภาพเนี้ยง่ายสุดเลย เขาทำไมคะคนเนี้ย ละเมอ ใช่ไหม นอนแล้วก็ละเมอขึ้นมา แล้วคำไหนนะ ละเมอคำไหนคะ คำนี้ละเมอ ใช่ไหมคะอ่ะเราทำเครื่องหมายไว้ก่อนว่าละเมอ ฉันจะเขียนเธอนะ กาถูกก็ได้ หรือทำเครื่องหมายวงกลมอะไรก็ได้ ทำกาถูกเล็กๆไว้ ละเมอ เราก็มาเขียนใต้ภาพเลยค่ะ ให้ตรงกับภาพนะ ไปใส่ตรงนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะละเมออยู่ข้อนี้ เอาเขียนเลย ลออะละ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ อ้าว ละเมอ นักเรียนจะทำข้ออื่นก่อนก็ได้นะคะ ไม่เรียงเหมือนคุณครูก็ได้นะ ใครทำเองได้ทำเองก่อนได้เลย ไม่ต้องรอ แต่ถ้าใครไม่แน่ใจ มาทำพร้อมๆกันค่ะ ละเมอเอาไปแล้ว อันไหนอีกนะ ที่มันง่ายๆอ่ะ อันนี้ทำไมคะเขาทำไม เขาหาเจอใช่ไหม หาอะไรเจอคะ กระเป๋า ไหนมาดูหาเจออยู่ไหน อันนี้อะไรคะ เจอ เจอเธอ เจอเธอหรือเปล่าคะ ไม่ใช่เจอเธอ อำเภอ ไม่ใช่ หาเจอ อ๋อ อยู่นี่เอง หาเจอ ขีดไว้ก่อน หาเจอ หออาหา จอเออเจอ หาเจอ ทีนี้เหลือสองคำ ง่ายๆเลย อันไหนดีนะ เจอเธอ อำเภอ เจอเธอ อันไหนคะ เจอเธอ อันนี้หรืออันนี้ อันนี้เจอเธอหรือเปล่า ไม่เจอ อันนี้ เจอเธอ นี่ฉัน นี่เธอ เจอเธอ เขียนเลย เจอเธอ ขีดไว้ก่อน เจอเธอ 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 และสุดท้ายเหลืออีกหนึ่งคำ อำเภอ อำเภอ อันนี้คืออะไรคะ อำเภอ อำเภอ เขียนลงไปเลย อำเภอ อำเภอ ใครเสร็จก่อนคุณครูบ้างคะ เรียบร้อย สี่ข้อ ได้ไหมคะ ได้นะ ทำถูกไหม ลองตรวจดูซิ เหมือนคุณครูไหมคะ เอาละ ทีนี้มาอ่านพร้อมกันค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งอ่านว่าอะไรคะ อำเภอ ข้อสอง เจอเธอ ข้อสาม ละเมอ ข้อสี่ หาเจอ อีกหนึ่งครั้งค่ะ อำเภอ เจอเธอ ละเมอ หาเจอ เรียบร้อย ง่ายนิดเดียว ไปหน้าถัดไปกันเลย อ้าว หน้าถัดไปโจทย์เขาว่ายังไงนะ คำสั่งเขาว่ายังไง เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังนะคะ นักเรียนฟังดีๆนะ เขาบอกว่าให้ครูอ่านให้ฟัง นักเรียนอ่านตาม แล้วนำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันให้เป็นประโยค อ๋อ เขาบอกว่าให้ครูอ่านให้ฟังและให้นักเรียนอ่านตาม แล้วนำคำที่กำหนดให้เนี่ยเขียนเรียงกันให้เป็นประโยคนะคะ อ่ะ มาดูข้อหนึ่งอ่านตามคุณครูค่ะ โจละเมอ อีกหนึ่งครั้ง โจละเมอ ข้อสอง โซไปเซมา อีกหนึ่งครั้ง โซไปเซมา ข้อสามนะคะ มาลีมาเจอโจ มาลีมาเจอโจ อ่ะทีนี้มาอ่านพร้อมๆกัน โจละเมอ โซไปเซมา มาลีมาเจอโจ ได้หรือยังอีกหนึ่งรอบค่ะ โจละเมอโซไปเซมา มาลีมาเจอโจ เสร็จแล้วก็เขียนลงไปค่ะข้อหนึ่งเขาเขียนว่าอะไรคะโจละเมอก็เขียนเลยโจละเมอเขียนตามข้างบนเลยนะคะ สระโอตัวโตโตสระโอต้องสูงกว่าเพื่อนนะโจ ละ เมอ โจละเมอ อ่าต่อไป โซไปเซมาเขียนติดกันเลยก็ได้นะคะซอโอโซ โซไป เซมา เซมา ต่อไปข้อสาม มาลี อันนี้เขียนติดกันได้เลยนะคะมาลี มา เจอ โจ อืมเขียนติดกันได้เลยค่ะ มาลีมาเจอโจเอาเขียนเลย เรียบร้อยนะคะมาต่อสุดท้ายมาเจอหน้านี้อีกแล้วหัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีหน้าสุดท้ายของบทแล้วนะคะหัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีมารอบที่หนึ่งต้องสะกดด้วยเอามาพร้อมกัน ขอเอาเขากออะกะทอเออเธอเขากะเธอ ลออะละ มอเออเมอมออามาละเมอมา หออาหาดออูดูผออีผีหาดูผีดออูดูดออีดีดออีดีดูดีดีผออีผีหออาหาจอเออเจอผีหาเจอ ทอเออเธอกออะกะขอเอาเขาเธอกะเขาผออีผีจออะจะมออามาผีจะมา หออาหาทอเออเธอจอเออเจอหาเธอเจอรอเออเรอบอเอาเบาบอเอาเบาเรอเบาเบาดออูดูซออิซิงอเอาเงาดูซิเงา รอเอาเรา ลออะละ มอเออเมอ เราละเมอ จออะจะ จอเออเจอ ดออีดี จะเจอ ดี อีกหนึ่งรอบแบบไม่สะกดนะคะ เขากะเธอ ละเมอมา หาดูผี ดูดีดี ผีหาเจอ เธอกะเขา ผีจะมา หาเธอเจอ เรอเบาเบา ดูสิเงา เราละเมอ จะเจอดี ยังไม่พออีกหนึ่งรอบ เขากะเธอ ละเมอมา หาดูผี ดูดีดี ผีหาเจอ เธอกะเขา ผีจะมา หาเธอเจอ เรอเบาเบา ดูสิเงา เราละเมอ จะเจอดี เก่งมาก ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ คุณครูบอกเหมือนเดิมเลย ฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกอ่านเยอะๆ จะได้อ่านเก่งๆ
เรียบร้อยสระเออ รู้จักกันแล้ว รู้จักกันอย่างดีแล้วสระเออมีเอกับอสระเออมีเอกับอจำได้แล้วนะคะสระเออมีเอกับอ ถ้าจะให้จำได้ต้องทำยังไง ต้องฝึกฝนบ่อยๆค่ะ ต้องฝึกอ่านบ่อยๆค่ะนะคะ ต้องอ่านบ่อยๆ จะได้ไม่ลืม แต่ตอนนี้ไปพักเบรกกันก่อน เพิ่มพลังด้วยการดื่มน้ำกินขนมก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน อี พี ที่สองค่ะ